นะน่ะก็บ่ออกมาถ่ายน้ำหมูเด้
ว่าจังไดก็หันขอย้อนไม่เอาทั้งเบิดเลย
<laughs>
ผู้ใดอีหยังใหญ่ใหญ่ใหญ่ก็
ไม่โตใหญ่
บ่บ่ได้วางสิติ
เอา
ว่าอีหยังก็
มูตอนนั้นมูย่องซื้อๆเป็นบ้านยกลังให้มู
แมน ยังยกสามสี่ลังพร้อมกันพุ่นเด้
อุ้ย
ของ
เขาย่องว่าใหญ่อ่ะ
ของของของเขายองไว้ใหญ่อะ
เขาย่องว่าใหญ่บ่
เออก็ยอมว่าใหญ่
ภูมิใจ
แล้ว
มันก็ถามใหญ่อีหลีนะใหญ่อีหลีมันบอกเป็นพยานมันบอกมันว่า
เออ เออ เพิ่นภูมิใจในความเจ้าของอ่ะ
แมน
เอ้ยเนาะ
แล้วมันโยกเบิดอีหลีนะลังเบิด
ยกเบิดเลย เนี่ยซุ่มเนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs> อันนี้ว่าอีกคนเนาะ
แม่เบอร์ใหญ่ป่ะจ้า
ไอโอ๊ตตัวไอโอ๊ต
โอ้ย
โอ้ย
พี่โอ๊ตครับ
พี่โอ๊ตครับโอ้โห
พี่โอ๊ตครับ
มึงแปลว่าร่างฟ้าผมลงมาย่อง
เออ
แต่กูมีแห้งโยกแต่มึงจะแล้ว
<laughs> แต่แต่ยืนก็จะเอาตัวเจ้าของบ่รอดอยู่สิเอาว่าจังยก
ก็ได้ค้ำเล็ก
เออ
ต้องหันไหม
โอ้ย
สีเห็นเท่าไหมเดี๋ยวมึงจะได้ลมขาสีปังงางขึ้นปาก
อีหลีติ
เออ
โอ้ย ที่แรกว่ามันทำท่าเด้ เห็นป่วยซุมื้อซุมื้อเห็นนอนน่ะว่ามันทำท่า
โอ้ย
โอ้
ตายท่อนละ
โอ้เสียเน็บใจบ่
ว่าเสียงป้าดเขาได้แต่ว่าทั้งหลังไหม
หาล่างหน้าก่อน
ติ บ่ต้องอาบหรอกเนาะน้ำมื้อนี้อาบน้ำ
มาแล้วจะบอกปานนั้น
อาบมาวันสิ
<laughs>
อาบมัตตวัด
อุ้ยอาบน้ำน้อยติบัด
พระยัง
ไปแล้วยายเบอร์สเตรูด ตอนนี้เฮาก็อยู่ใน เงินเต้นใหญ่เด้อครับเด้อพี่น้องเต้นหมอลำ
เต้นที่มีแต่คนสวย
มื้อนี้ก็เออเฮ้อว่าจังได๋ก็ อุ้ย สวัสดีครับ
อย่าเหอแห้งหลาย สำนึกผิดว่าท่าน
มีแต่คนสวยๆ
ๆเอ๋สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
โอ้น้องเนนี่
อาเต้นไผ่
แม่ติ๋มกับพ่ออาทิตย์ น่าสิอยู่ฟังพุ่น
คนนึงยังนั่งไล่สดเบิ่งไล่สดน้องอยู่
บ่ล้ำเตี๋ยบ่ล้ำให้พี่ฮอดีฟังหน่อยติ
เอาจักหน่อยนะหาละไปไป
โอ้ย แล้ว
เอาจังสี่มึงมึงง่ายสิบอกให้ทุกฟังบ่ต้องไปมันเป็นโอกาสดีของเฮาแล้วที่เฮาสิได้พรีเซนต์เจ้าของ
สิเอาเรื่องหยังสิเอาปทุมมา
พี่เอาอาคีเป็นอาคี
ยังให้เลือกอยู่ติแล้วนี่ มันมีช้อยให้เลือกหลายปานนั้นติ
เขากำลังซ้อมเรื่องนี้
เป็นอาคี
เอา
เป็นอาคี
ก็ลืมแล้ว ลืม
เลี้ยวก่อนไหน
เอาเอาก่อนนั่นปทุมมาเขาวังมือแรกนะ
ถึงไรดิ
อ๋อเอาเขาวังคือ
เอาวัง
พี่ฮอดีอีหยังเกาะ
อันปทุมมาเขาวังค่ะแม่
ถึงไร
เดี๋ยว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 มาไล่ก่อน
มีมาอะไร โอ้ยมีมาอะไรพอ
มาไล่กันก่อน
เออ เราจะเอา
พี่ฮะ มานะนะครับผมให้มานะ
อันอันบทบทลำมัน นางอาคีตอนปทุมมาเขาวังเริ่มแรกจังไหนฮะ
เอาวัง
ที่ว่าอัน กำลังสิถึงนั่งขี้ศูนย์ไหมศูนย์ละ
ไม่โน่ มพะนะ
เออ
ไม่น้อมเห็นไหม
เดี๋ยวคือขึ้นมาออก
จำได้ยังอย่างพวกของนางมาบอก
เออ
เอาถอยเว้ย
เดี๋ยวคิดบอดก่อนลำว่าออกไหม่ไอ้
มันสิแปดนาทีก่อนนี่ ไม่ได้ฟังครับ
นี่อย่างวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วพอได้ฟังคำชายเว้า
เออ
เอ้ยเป็นต้นกับม้วนแล้วพี่น้องปรบมือพี่น้องปรบมือ
พวกของนาง
เตยล่าแล้วค่ะ
มาบอกตอน
เออมวนมวนมวนสุดยอดเลย
สิมีเมียมาอยู่ไกล
เอาเอา
เยี่ยม
เคียงข้างเป็นผู้สอง
คู่สอง
เออเอาเอา
แล้วมาขัดใจอีน้อง อยากห้องไล่หนี้ไกลๆเออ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 
เออ โอ้ยสุดยอดสุดยอด
สวดตัว
แมวมองพี่น้องครับ
รับอยู่ที่ไหน
ฝากติดตามน้องเลยด้วยครับ
ผู้ใดสิสนับสนุนตัดชุดเพชรให้หนูฤดูกาลน่ะ
รับโหลดขันบกคือประปูนสีลำคัน
เรื่องเครียดปล่อยให้เป็นของคนฟัง
เออ
รจนาเบิ้งบัด
แล้วเราจะน่ามาหลงเธออย่างอีกอย่างอีก
เนี่ย เห็นใช่งาม
เออเห็นใช่งา
เห็นใช่งามเหลืองอะไร
เรื่องอะไร
อย่างอีก
โอ้ย
แล้วอย่างอีกมั้ยนะ
ผู้สอนกับผู้เพ่นครับพี่น้อง
ล่ะรจนาเอ๋ย
และรถจะน่าเอ๋ย
เออ
ล่ะรจนาเอ๋ย
และรถจะน่าเอ๋ย
เออ
จังหลงน้องมังอา
คือจังหลงน้อมักอาย
เฮ้ยมองนี่แหละมองไอ้ว่าหัน
โมเมน
มองไอ้ว่าหันสุดยอด
และคือจังหลงน้อมักอาย
ไอ้ไหม เออจังหลงน้อมักอาย
คื อจังหลงน้อมักอาย
เฮ้ย
ที่เอาสอน
สิเอาก่อน
เฮ้ย
เอาสอน ค่าตัวจัก เดี๋ยวสอนมากินเขาดิ
เขาคำมาบอกว่าไม่ต้องเอาซ่อน
ครับ
แม่นห่วมนอน
จ้างเศร้า
ไว้
อุ้ยจากเจ้ากัน
แม่น ห่วมนอน
แม่นห่วมนอน
อ่อนซ่อนเด
เออ
อ่อนซ้อนเด้
สันขา
เออ ลงลง
เอ๊ะเอ๊ะ
ครับ
โอ้ยน่า
จากที่ไอ้ฟังไปแล้วนี่มวนอีหลี
มวนนี่เลย
อีหลีนี่เป็นนางเอกได้เลยเด้นี่
เพาะหลายปะ
เป็นนางเอกได้เลยเด้นี่
เพาะไหมพี่ฮ๊อดดี้เพาะไหม
ฤดูกาล
เพราะ
เพาะ เพราะอะไรถึงร้อง
บ่หวยเพราะอีหลี
บูลลี่
พอยังพอยัง
เออบูลลี่กัน
เดี๋ยวปิดฤดูกาลให้เวลาไปเรียนกับพ่ออาทิตย์ก่อน
แมน
เนี่ย
อุ้ยบ่ตะลิตนบ่อาทิตย์นี่ โอ้เฮ็ดบาปสัตว์แล้วแต่
ปล่อยให้ความลำบากใจเป็นของครูผู้สอน
เออ ให้เราอยู่ดีมีแห้งให้เราอยู่แต่เราหลาบ่ต้องไปเรา
แต่เรา
เออ
แต่เราไม่เก่งขึ้นก็สิยากได้ป่ะ
ฮะ ปทุมมาหนูก็เป็นเด้
เออปทุมมาปทุมมาเออนี่ละนี่
ฮะ
อืม
เสด็จพี่มีเมียแล้ว
โอ้ยคือคนปทุมมาตัวจริงอีก ปะปวดปะโพดแท้
ฝากคลิปนี้ถึงพี่ออมแอมนะคะ
ครับผม
ห้ามลางานนะคะ
เนี่ย
ปทุมมาพร้อมค่ะ
นี่
โอ้ย
นอกจากหน้าตาที่คือกันอีก
โอ๊ย
เสียงก็คือกันครับพี่น้องครับ
หน้าตาคือส่วนใดของพี่ออมแอมค่ะ
คือช่วงนั้นหัวเข่าลงไปนี่
เฮ้ยมาเป็นยังได้เป็นคนนาแข้งค่ะยังดี
<laughs>
แล้วมีอยู่บ่คนนะแข่ง
จากที่ไอฟังแล้วเนาะไอคอมเมนต์เนาะเขาคอมเมนต์แบบ
เอา
คอมเมนต์เอาเอาแบบแบบแบบสุภาพ
เอาแบบ
<laughs> คอมเมนต์แบบสุภาพ
ยังมีแบบสุภาพอีก
เอาก็สุภาพแล้วเนาะ
นุ
ถือว่าให้เกียรติด้วย
ไม่ไม่เอาแบบสุภาพได้ไหมเอาแบบกันเองกันเอง
เออเอากันแบบสุภาพสุภาพ
นางเอก
อ่าพี่ฮอดดี้
อันนั้นนัก อันนั้นนางเอกออมแอม
อืมอันนี้เด้
อันนี้นางเอก
มึงอัง
เอ่ออึ่งอ่าง
โอ้ โอ้
ถือว่าน้ำเสียง
เด็กปั้นไม่ใช่เบอร์
เสียงดี เสียงดีเลยล่ะ
ฮะ
เสียงดีเว้ยเสียงดีก็ดีรถไปยังเลย
ไป
เสียงดีนี่เด้
ปากไหนมา
ดีใจ
มีอนาคต แต่บ่แม่นสายการร้องการล่ำ
ไปทางอื่นไปทางอื่น
เต้นคือเก่ากันละดีแล้ว
เออ เออ แต่ว่ามันเป็นสายร้องอะนะอนาคตเฮาดีแต่ว่ามันเป็นสาย
เออ
พัฒนาทางหลอง
ร้อง
เดี๋ยว
ทางลำ
อืม
พี่ฮอดดี้ต้องฟังบทเพลงนี้ตัวแฟนมาจากไหน
มียังมีอีกอยู่ ตัวแป้นมาจากไหนของสูสายใย
ตัวแฟนมาจากไหน
จัดไปเฮาก่อนสิอำลาพาจากพี่น้องครับพี่น้องครับตัวแป้นว่าจังไหนครับผมเอาท่อนฮุก
เอาท่อนฮุกเลยบอก
เออ
เลยท่อนฮุกมองประหารมองประหาร
เอาแบบไปสู้เด้
เอาตอนได้ก็ได้
เอาแบบไปสู้
เพราะมันบ่เป็นตะพังอยู่แล้ว
ท่อนเด็กคือเอานะเอาเลย
อีหลิวแกงกูอีกแล้ว
<laughs> ท่อนฮุกนะครับพี่น้อง
ตัวแฟนว่าจังได้
เออซ้ำนี่ละล่ะซ้ำนี่
จึงลอยมาได้ทุกวัน
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกแม่จะบับแม่สู ก็ไปจะบับ
พร้อมไป
สาวพลอย
สาวพร
อันนี้สาวพลอยไง
สาวพลอย อันนั้นสาวพร
ต้นฉบับสาวพลอย
เอาต่อมบคือมู
อืม
ไอายโอ้แต่กูร้องกูก็บอกว่าลงถือทีเลย
เอาเอาไหมเอาไหม
ไอายมานั่งเฝ้า <laughs> จนใจเงาเงาแอบหัง
กินใจบักคักเลย
ขอบไปคักคัง
นี่ละนี่ละมองนี่ละนี่
น้องจึงหูจากความจริง
อืมนี่มันกินใจนี่ต้องต้องต้องถูกต้อง
เน้นเน้น เน้นเน้น
ลอยมาจีบฟรี
ยังมาท่านเศร้าอยู่ ยังติดต่อไปอีกอยู่
เอาละหนูอยากอายคน
เอ้ย
ดีตัวของเมลอนพร้อม
บ่
โอ้ยมันสมกับเสียหายจะโดนแล้ว
จะได้เป็นคลิปเดียวอาย
เมลอน
อันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลในอยู่เต้นนี่นี่ผู้เทศนี่นี่
ลูกศิษย์แม่เบอร์
เด็กปั่นเยเบอร์ทั้งนั้นเลยนางอยู่เนี่ย
นี่แม่นเบิดเลยอยู่นี่
นั่งอยู่นี่เลี้ยงไว้แต่กัดเจ้าของโดยเฉพาะ
บ่ มันบ่มีคุณคักแท้ติ
บ่บ่บ่
เอา บ่มีไผกัดเลย
ออกซุ่มซุ่มนี่ออกอยู่ใต้เล่านี่
อีหลี ฮะ
พอมันพอมันนั่นกัดคนกัดคนจนว่าได้ไปโกรธวัด
เนี่ย
เออ
หมายถึงอัน
หมา
ยายเบอร์ได้นี่
<laughs> เอาไปแล้วครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย มาเต้นนี่ยามใดปวดหัวยามนั้นพี่น้องอด
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นหนูลองให้
อดเอาเด้อพี่น้องเอ้ยอดเอา
อันเตยได้มาอีกเด้อ
ฟังอีก
โอ้ยยังสิมีเตะไล่อยู่อยู่ โอ้ไปแล้วพี่น้องครับ
เริ่มเรื่องใหม่เนาะ
โอ้